สวัสดีค่ะหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
คนนี้เราเอาสองคนนี้
เออ
สวัสดี
รัตนา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เมาส์
เฮ้ย
เย้
โอเค แล้วเราก็ไปลง
เอาไหนพูดสิพูดสิวันนี้เราจะไปไหนกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป ไปอะไร อ่า
พิพิธภัณฑ์โฮมมุนมังค่ะ
ค่ะ
ไปอ่าเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกนะคะ
เราจะไปเรื่องบือบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นั่งรถอยู่ฮ้อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาลงพื้นที่ครั้งที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูข้อมูลมือสองที่พิพิธภัณฑ์โฮมมูลมังนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในค่ะ ว่ามีรายละเอียดอะไรนะคะ ที่จะช่วยให้เราศึกษาโครงงานได้ดีต่อไปค่ะ
แม่นบือบ้าน บือบ้านนี่ก็ได้มาจากอ่าบ้านดอนพันชาติทางที่เจ้าเมืองไปตั้งเมืองอยู่บ้านดอนพันชาติ สมัยก่อนเพิ่นมาตั้งเมืองแต่แรกๆเพิ่นอพยพมาจากบ้านซี่ลนบ้านซี่ลนนี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด พอมาอยู่บ้านซี่ลนเป็นหยังคือตั้งว่าบ้านซี่ลนเพราะว่า ตรงนั้นเป็นแม่น้ำชีล้นฝั่งขึ้นมา ก็เลยตั้งชื่อบ้านชีลนก็คือแม่น้ำชีล้นขึ้นมา ต่อจากมาอยู่บ้านชีหลนแล้วก็ต้องอพยพมาอยู่ที่ บึงแก่นนครหรือบึงบอนของเราหลังจากนั้นก็วกขึ้นไปอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ก็คือบ้านดอนพันชาติหรือบ้านนนเมือง หลังจากไปอยู่บ้านนนเมืองแล้วก็ต้องวกมาอยู่ที่ รอบบึงแก่นนครของเราก็คือบ้านนนทัน อพยพมาอยู่บ้านนนทันเสร็จแล้วก็เลยมีการอพยพอีกก็คือไปอยู่บ้านดอนบม หลังจากอยู่บ้านดอนบมแล้วก็อพยพไปอยู่บ้านทุ่มเลยมหาลัยไป ต่อจากบ้านทุ่มแล้วก็วกกลับคืนมาบึงบอนอีกถึงว่าแถวนี้เขาจะเรียกว่าตั้งแต่วัดธาตุวัดกลางวัดหนองแวงเรียกว่า บ้านเมืองเก่า นะคะ ต้นนี้ได้มาจากบ้านดอนพระชาติทางที่ขอนแก่นไปตั้งอยู่ตรงนั้น เจ้าอาวาสให้คณะสืบค้นมาท่านก็เลยสร้างพระพุทธรูปปางลีลาไว้แทน
อืม
นะคะ เห็นไหมบือบ้านต้นนี้ แกะสลักเป็นรูปบัวกีบบัวนะลูกอันอันนั้นบัวหงายอันนี้บัวคว่ำเห็นไหมกีบคว่ำลง
อืม
อ๋อ
โบราณก็ถือว่าเมื่อมี เหตุร้ายกับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็จะเออ เข้าไปบนบานศาลเกล่าวบือบ้านดูถ้าเพิ่นซอยได้ความเชื่อ แต่จริงๆแล้วบือบ้านมันก็เป็นไม้แก่นไม้ต้นหนึ่งที่เขาแต่ว่าเขาไม่ใช่ปักเล่นเฉยๆนะเขาไปทำพิธีด้วยก่อนที่เขาจะเอาไม้ลงหลุมนะคะ
ทำเหรอคะ
บ้าไม้นี้เหรอเขาเรียกว่าไม้พันชาติต้นชาตินะลูก
ไม้พันชาติ
อ่า บ้านนอกเขาเรียกว่าต้นชาติ
ต้นชาติ
อ่า
เราต้องงดเหรอ
เคยเห็นต้นชาติ
มีต้องไปถามผู้ใหญ่เด้อสิมีต้นชาติแล้วสิมีต้น ขนุนแล้วก็สิมีต้น อ่าต้นพวกต้นไม้จิกไม้เต็งไม้ลั่งไปจังซี่
อ๋อ
อ๋อไม่จิกไม่เสียงไม่ค่ำ
ที่ว่าใช้ทำก็มีหลายต้นอยู่ใช่ไหม
ใช่มีหลายต้นสมัยก่อนเขาเขาไม่เลือกหรอกขอให้เป็นต้นไม้ที่มันต้นใหญ่
ทนทน
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ไม้เนื้อไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนเหมือนต้นต้นนั้นนุ่นอ่ะไม่เอาอันนั้นไม่เอา
อืม
ต้นผักเกษตรนะ
อ่า เอออันนั้นก็ไม่เอา
เป็น
เอาอยู่บ่
<laughs> อ่าต้นบักนุ่นต้นผักเกษตรก็ว่าเอาอืม
ต้นพันชาติ
ต้นคูนเอาได้เพราะมีแก่น
อ๋อ
นะคะแล้วก็ซื้อมันเป็นสิริมงคลนั่งต้นคูน
อ๋อ
เป็นบักขามนะเจ้า
อ่า ต้นขาม
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ลงพื้นที่ครั้งที่หนึ่งนะคะเราก็เสร็จจากโฮมมูลมังกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะไปดูนะคะการบือบ้านจริงๆค่ะ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้าน
มือบ้าน
ดอนบมนะคะ
บ้านดอนบม
ซึ่งเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปกันแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาลงพื้นที่จริงนะคะ ที่บ้านดอนบมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถสายนะคะ เดี๋ยวไปถึงหน้าหมู่บ้านเราจะถ่ายรูปไปให้ดูค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะหาข้อมูลอยู่นะคะ ก็จริงๆหาผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องหมู่บ้านเพิ่มมากขึ้นค่ะว่าซึ่งในทางเขาจะมีใครสนใจเรื่องบ้านไหมคะ เจออุปสรรคแล้วค่ะ
ดีไหมดีไหมหายต้นน้ำหมามันเห่าอ่ะแก แกแกแกลองเห่าที่
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านดอนบมแล้วค่ะ นี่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 เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปสอบถามผู้รู้นะคะ ที่ที่เป็นบ้านเราจะไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ไอเป็นอย่างเขาต้องมีบือบ้านน้ำมา
ฮะ
จ้ะ
บือบ้านมันก็ตั้งบ้านกับบือบ้านมันก็มีตั้งบ้านขึ้นมามันก็มีบือบ้านมีจังรักเมืองรักหยังเนี่ยบือบ้านเขาเอิ้นรักเมืองแต่กี้มันเมืองขอนแก่นนี่นี่
อ๋อจ้ะแล้วมีประเพณีใดแน่ที่ว่าเขาต้องแบบเฮ็ดเกี่ยวกับบือบ้านนอกจากบุญเดือนเจ็ดจังซี้
บือบ้านก็บ่มีหยังแล้วก็เฮ็ดตั้งแต่อันศาลเจ้าไว้ซื่อๆนี่แหล้วก็มี
อ๋อ
บือบ้านมีหยังก็หมู่เราก็เคารพบูชาไว้หั้นแหล้วเคารพบูชาไว้
อ๋อค่ะ ก็บูชาแบบซุมื้อหรือว่าวันสำคัญจั่งซี้บ่ยาย
บ้านสำคัญกับบือบ้านก็ไปเลี้ยงพระเลี้ยงหยังนั่นล่ะผู้เลี้ยงก็เลี้ยงผู้บ่เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงผู้เฮ็ดบักเบงเฮ็ดหยังใส่ก็มี
ค่ะ
อยู่บ้านอยู่นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อืม
แล้วปีหนึ่งเขาจัดจักครั้งคะ
ปีหนึ่งก็มีเที่ยหนึ่ง
อ๋อ
อืม ก็คือบุญ
เดือนหก
ปีละครั้งเดือนหก
เดือนหกอ๋อค่ะ
เดือนหกเลี้ยงบ้าน
อ๋อเรื่องมาก
เท่านั้นล่ะมีการเลี้ยงบ้านมีจุดบั้งไฟจักหน่อยไฟน้อยอันหนึ่ง
อ๋อ คนในหมู่บ้านก็สิมาเฮ็ดนำกันเบิดเลยบ่ยาย
เฮ็ดหมู่บ้านก็เฮ็ดสองหมู่บ้านหมู่เจ็ดกับหมู่สิบสาม
อ๋อ ค่ะ
หมู่ห้าหมู่หกกับหมู่สิบเขาเฮ็ดอยู่พุ่นทางพุ่นมันมี
อ๋อจะมีหมู่บ้านแยกไปแยกไป
แยกแยกออกไป
อ๋อ
แต่ก่อนก็อยู่นำกันนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นได้แยกมันหลายหลายเลยแยกออกไปสองหม้อง
อ๋อค่ะ
เขามีความเชื่อจั่งใดอะค่ะ
ค่ะ
เขาถึงตั้งอือบ้านขึ้นน่ะค่ะ เพราะว่าที่อื่นมันก็บ่มี ถึงมีเห็นรู้ว่ามี
ที่อื่นมันก็บ่มีแล้วก็มีมีหม้องนี้แหล้วเพราะว่าเขาเจ้ามาตั้งเมืองนี้
ที่ ที่นี่อะ ค่ะ
อ๋อ ตอนแรกมาตั้งเมืองอยู่นี่แม่นบ่ยาย
ตอนแรกก็มาตั้งเมืองขอนแก่นก็มาบ้านหนองบมนี่ล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
บ้านหนองบมดอนก็บ่อยู่นี่ดอกดอนอยู่ทางเหนือบ้านพุ่นดอนนั่น
อ๋อ
เอิ้นดอนบมเอาน้ำน้ำดอนบมนั่นมาเอิ้นบ้านนี้บ้านนี้มันยังอยู่ใกล้ซีอยู่เลาะน้ำเลาะเมือง
อ๋อ แสดงว่าหม้องนี้แต่ก่อนน่ะเป็นที่ตั้งของ
เมืองขอนแก่น
เมือง เมืองขอนแก่นเก่า
เป็นตั้งเมืองขอนแก่นที่แรกเนี่ย
แล้วทีนี้เขาก็ย้ายเข้าไปในเมืองแม่นบ่
ย้ายบ่ย้ายเข้าไปในเมืองเด้อย้ายออกไปบ้านทม
ย้ายเข้า อ๋อ
ไปบ้านทมแล้วจั่งค่อยมาเมืองขอนแก่นอีก
อืม
อ๋อค่ะ
เมืองขอนแก่นนี่มันสองตั้งสองเที่ย
อ๋อ ตั้งสองครั้ง
อืม
อ่ะช่วยช่วยจำนะ <laughs> โอเคค่ะ
อืม ตั้งสองเที่ยน่ะตั้งเมืองขอนแก่น
ค่ะ
ขอบคุณค่ะยายเดี๋ยว
แล้วก็ย้าย
ค่ะ เป็นหยังต้องมีบ้านนำจ้ะยาย
บือ
บือบ้าน <laughs> จ้ะ
บือบ้าน บือบ้านเนี่ยคำว่าบือบ้านจังทาวังมุ่นนี่ติแม่นบ่แม่นบ่แม่นเนี่ยผัก
บือบ้านนี่
เออบือบ้านจัง
กลางบ้าน
โอ้อยู่กลางบ้านเนี่ยกลางบ้านเนี่ย
เออกลางบ้าน
เป็นหยังจังมีบือบ้าน
บือบ้าน
เออ ไอเออจังบือบ้านคือ
เฮียนแม่
คือคล้ายๆกับไอ้เจ้าพ่อหลักเมืองอย่างเงี้ย
ค่ะ
เจ้าพ่อหมู่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
แล้วเป็นแล้วเป็นศูนย์รวมให้คนในหมู่บ้าน
จ้ะจ้ะเป็นส่วนร่วมให้หมู่บ้าน
ให้เกิดความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันจังซี่แม่นบ่จ้ะ
เออรักษาอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีเป็นสุข
แล้วมีพิธีกรรมหยังที่ว่าเกี่ยวกับบือบ้านแน่จ้ะ
ไอ้ มีวิธีวิธีไอ้บือบ้านเขาก็มีมีเทศกาลเขาก็ไหว้นะ
ค่ะ
สมมติว่ามีมีเทศกาลมีมี
สงกรานต์นี่เขาไหว้บ่จ้ะ
ไหว้ไหว้จ้ะ
นอกจากบุญเดือนหกแล้วแม่นบ่
จ้ะจ้ะ
ก็มีพวกเทศกาลอย่างสงกรานต์
สงกรานต์แล้วก็บุญบุญคือว่ารักเมียรักอันเนี้ยรักหมู่บ้านเนี่ยรักรักหมู่บ้านเขาสิมีมือเด้เดือนหกเนี่ยเดือนหกมือหกค่ำ
ค่ะ
จ้ะสิลงไห้ลงหน้ากันจังสิได้ลูก
ค่ะ
สิสิไหว้สิเพิ่นเด้บาทนี้
แล้วแบบวันพระวันหยังนี่เขาต้องไหว้บ่จ๊ะหรือว่าแล้วแต่
แล้วแล้วแต่แล้วแต่
ไปขอพรขอหยังก็ได้แม่นบ่
จ้ะจ้ะ
แล้วที่นี่ศาลไอ้ศาลตรงนี้นี่หลักไอ้บือบ้านเนี่ยเขาต้องวางไว้กลางบ้านอย่างเดียว
กลางบ้านกลางบ้าน
วางไว้ท้ายบ้านหน้าบ้านก็บ่ได้แม่นบ่จ๊ะต้องวางไว้ข้างกลางหมู่บ้าน
จ้ะจ้ะ
อ๋อ
คือเขาขวดเขาแม่นบ่ล่ะลูกหลานเขามีจักคนแม่นบ่ล่ะเขาก็มีกระทงแม่นล่ะขวดเขาใส่เบิดทุกคนล่ะเออเบิดทุกคนในบ้านหลังนั้นว่าเถอะ
ค่ะ แล้วก็เอาไป
เอาไปให้เพิ่น
อืม
ธูปเทียนเพิ่นพระเพิ่นก็สวดให้
ค่ะแล้วที่นี่มีศาลต่างหากอีกบ่จ๊ะศาล
ไอ้
ปู่ตาจังซี้
ศาลปู่ตาบ่มีคือแม่นแม่นแต่ตะปูแม่นบ่ปู่ตา
ศาลตะปู
เออนี่นี่ก็ปู่ตาคือกัน
เป็นตั้งหากกันแม่นบ่จ๊ะแบบบูชากันต่างหาก
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อืม
มันมีสามหม้องตอนตะปูกับกลางบ้านแล้วก็นี่ล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ที่พวกหนู
ตาบางมุ่นจ้ะจ้ะบางมุ่นแต่ปักจิต
คิดจะได้นี่
ตักจิต
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเขา
อันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เพราะว่าทุกหมู่บ้านต้องมี
ค่ะ ในขอนแก่นก็มีแบบแถบนี้เขาก็มีหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็ที่นี่อะดั้งเดิมก่อนที่จะย้ายเข้าไปศาลหลักเมืองปัจจุบัน
อ๋อค่ะ
แล้วมีการเนี่ยเคารพบูชาอะไรยังไงไหมคะ มีพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มี เดือนหก
อ๋อมีเดือนหกแล้วก็นอกจากเดือนหก
ประจำปี
นอกจากเดือนหกแล้วเราจะมีอะไรแบบมาทำกับบ้านอีกไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ
ก็ ก็ปีละครั้ง
แล้วเขาทำพิธียังไงอะคะแบบ
ก็สวดมนต์ตอนเย็นจะสวดมนต์สามคืนวันสุดท้ายวันที่สี่คือใส่บาตร
อ๋อค่ะ แล้วก็ทุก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 วันเนี่ยก็จะมีคนมากราบไหว้ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแต่บางคนก็
แบบมาขอพรอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
แล้วถ้าความเชื่อปัจจุบันล่ะคะเขามีความเชื่อยังไงกับการตั้งบือบ้านนะคะ
ก็ปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้านอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วบือบ้านนี้มันคล้ายกับศาลปู่ตาไหมคะเพราะว่าที่บ้านหนูก็มีศาลปู่ตา
ศาลปู่ตาต่างหาก
อ๋อ อันนี้ก็จะมีการตั้งตั้งศาลต่างหากด้วยใช่ไหมคะ
ศาลปู่ตา ฝั่งทางโน้น
ค่ะ อันนี้บือบ้านก็อีกต่างหาก
ใช่คนละอย่างกัน
แล้วที่จังหวัดอื่นน่าจะมีไหมคะ หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ
ก็มีเหมือนกัน
ขอนแก่น
ก็ได้ยินว่ามีเหมือนกันนะที่
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจ
แต่ถ้าในขอนแก่นนี่จะจะมีแทบทุกหมู่บ้าน
ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ลงพื้นที่ที่บ้านดอนบมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ศาลหลักเมืองค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันนี้ค่ะ
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาลงพื้นที่ครั้งที่สามค่ะ ที่ศาลหลักเมืองเก่า อยู่ที่ชุมชนคุ้มวัดกลางค่ะ
ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยกลางเมือง ยี่สิบเอ็ด นะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
เสียงรถชนช้างชนช้าง
<laughs>
มันเป็นศาลประจำบ้านประจำคุ้ม
ค่ะ
สามสามคุ้มเนี่ยคือคุ้มคุ้มวัดหนองแวงเนาะอันนี้คุ้มวัดกลางคุ้มวัดธาตุต้องร่วมกันเด้ยามเวลามาเอาบุญเดือนหกบุญซ้ำหะเราก็ต้องมาเอาอยู่นี่เอาร่วมกันเลยสามคุ้มนี่เขาจะมาจัดร่วมกันเป็นประเพณีประจำทุกปีของเดือนเดือนหก
ค่ะ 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 อืม
เออเดือนหกต้องมาทำร่วมกันอยู่นี่
ค่ะแล้วทีนี้นอกจากบือบ้านแล้วมีอย่างอีกที่ว่าเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับบือบ้าน
เออ อะไรกินผัก ยามสงกรานต์ของหยังจั่งซี้ก็มาสรงน้ำผู้เฒ่าอยู่นี่
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่นี่
จ้า การเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็มาเฮ็ดอยู่นี่
ต่างอันนี้ต่างจากศาลศาลปู่ตาบ่จ๊ะหรือว่าเป็นอันเดียวกันหรือว่าต่างกัน
จั่งใดล่ะบัดนี้แม่ก็บ่รู้จักเด้อบัดนี้มันก็สิก็สิต่างกันอยู่กับศาลปู่ตาเนาะศาลปู่ตาเพิ่นอยู่นำป่าแม่นบ่อยู่นำดอนเด้ศาลปู่ตาเพิ่นเอิ้นอันนี้คือศาลหลักเมืองเด้นี่
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้หลักเมือง
ค่ะแล้วบือบ้านอันนี้มีการแกะสลักบ่จ๊ะแกะสลัก
มีเป็นไม้สมัยแต่กี้เป็นไม้
อันนี้ไม้หยังแม่รู้บ่
บ่ไม้หยังแม่ก็บ่รู้คือกันบัดนี้เพิ่นมาพัฒนาใหม่เทศบาลเพิ่นมาพัฒนาให้เพิ่นก็เลยเอาปูนเอาปูนมาเฮ็ด
อ๋อปูนโบก
มาโบกทับอีกเทื่อหนึ่งบ่ได้รื้อถอนบ่ได้รื้อใหญ่
แต่ว่าอันอันก่อนนี่น้อยกว่านี้บ่
นั่นนั่นเด้นั่นเด้อันก่อนเพิ่นน่ะนั่นเป็นแบบนั้นล่ะ
อ๋อ
นั่นอยู่อยู่อยู่ฝาผนังน่ะ
อุ๊ย
นั่นแหละนั่นล่ะเป็นแบบนี้ล่ะ
อ๋อแล้วทีนี้เขาเอาปูนมาโบกทับอีกเที่ย
จ้ะเอาปูนมาโบกทับไว้
แล้วทีนี้แบบแม่อยากให้นิยามได้บ่ว่าบือบ้านคือหยังจั่งซี้
ฮะ
บือบ้านคือหยัง
บ่รู้บ่รู้จักรู้แต่ศาลศาลากลางบ้านนี่เขาเอิ้นบือบ้านนี่เพิ่นเอิ้น
ค่ะ
อ๋อมันเป็นศูนย์
บือบ้าน
ก็เปรียบเทียบได้กับ
รวม
เป็นศูนย์รวม
ศาลากลางบ้าน
ศาลากลางบ้าน
เออศาลากลางบ้าน
ค่ะ
มันเป็นศูนย์รวมของผู้คน
อือศูนย์รวมของ
ค่ะ
ของชุมชนของสามชุมชนนี่สิมารวมกันอยู่นี่
ค่ะ
สามคุ้ม
อ๋อก็ช่วยรวมให้ชาวบ้านน่ะเป็นหนึ่งเดียวกัน
จ้า
อืม
อืมยามรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าก็มาเฮ็ดนี่
ค่ะนอกจากบุญสัมพันธ์แล้วก็เฮ็ดหยังก็ได้แม่นบ่จ๊ะแบบเกี่ยวกับงานบุญประเพณี
จ้า มี จ้าก็มีอั่นกิจกรรมหลายอย่างคันเกี่ยวกับอสมเกี่ยวกับชุมชนอิหยังประชุมหยังก็มาประชุมนี่
อ๋อ
ยามเทศบาลเพิ่นออกมาประชุมเรื่องหยังจั่งซี้เพิ่นก็มาประชุมอยู่นี่ล่ะ
มันเป็นศูนย์รวม
เป็นศูนย์รวม
มามาประชุมอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
มันก็